กราบสวัสดีเพื่อนๆ FC พระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับพระผงนะครับ เป็นพระผงปิดตาพังพกาฬนะครับ รุ่นแรกนะครับ หลวงปู่อิ่มปัญญาวุฒโธนะครับ วัดทุ่งนาใหม่นะครับ ซึ่งเป็นทีมพี่เสือสร้างนะครับ ผมจะมาแกะทั้งหมดเลยนะครับ13ลุ้น ผมได้มาเป็นซีเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับ แต่ผมจะมาแกะให้หมดเลยนะครับ มาครับ มาครับ มาดูซิว่าจะได้ไอเทมแรกกับเขาบ้างไหม มาครับองค์แรกครับ โอ้ เป็นเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับ องค์แรกนะครับ องค์ที่สองนะครับ องค์ที่สองเป็นเนื้อชั้นมากนะครับ องค์ที่สามนะครับ ผมจะไปไวเลยนะครับ เป็นเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับ องค์ที่สี่นะครับ อุ้ย เป็นเนื้อว่านเขียวนะครับ องค์ที่ห้านะครับ อุ้ยเนื้อใบลานนะครับ องค์ที่หกนะครับ อุ้ย ไอเทมแรนะครับ เป็นเนื้อพิเศษเลยนะครับ เป็นตะกรุดทองคำแท้นะครับ สะดือทองคำด้วยนะครับองค์นี้ มาแตะองค์ที่หกนะครับ ใช่ป่าวะ ใช่ครับแตะองค์ที่หกนะครับ อุ้ย อะไรครับเนี่ย เป็นเนื้อพิเศษนะครับ masterpiece เนื้อผงสุริยันจันทรานะครับ แช่น้ำว่านนะครับ สะดืออุ ตะกรุดทอง4ดอก ฝังพลอยขาว4เม็ดนะครับ อุ้ย masterpiece เลยนะครับ อุ้ยแล้วพลอยยังเงาเลยครับพลอย เดี๋ยวชมองค์นี้ใกล้ๆดีกว่า โอ้ย ทีมพี่เสือนี่เขาสุดยอดจริงๆนะครับ แจ๋วเลยครับ หมายเลขโค้ดนะครับ28นะครับ ต่อพิเศษด้วยนะครับ แจ๋วแจ๋ว เดี๋ยวเรามาดูองค์ต่อไปกันดีกว่าครับ กันดีกว่าครับ จึ๊บ หุ้ย ในเกสรนะครับ เกสรขาวนะครับ ฝังตะกรุดด้วยนะครับ องค์ที่8นะครับ แช่น้ำมนต์นะครับ องค์ที่9นะครับ เฮ้ย ว่านเขียวนะครับ องค์ที่10นะครับ อุ้ยอันนี้เป็นขาวเกสร หน้ากากผงธูปนะครับ ต่อไปองค์ที่11นะครับ อุ้ยอันนี้ฝั่งอะไรอะ ฝั่งพอแดงด้วยนะครับอันนี้สวยมากเลยนะครับ เป็นเนื้อใบลานนะครับฝั่งพลอยแดงนะครับ ต่อไปองค์ที่12นะครับ อุ้ย ขาวเกสรนะครับ ต่อไปองค์ที่13องค์สุดท้ายนะครับ อุ้ย แช่น้ำมนต์นะครับ สรุปนะครับ13ลุ้นได้มาสเตอร์พีซมา1องค์ก็ถือว่าคุ้มมากเลยนะครับ เนี่ยครับ ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ